สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพูดถึงเรื่องของน้ำหนักเกินกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยเป็นทั้งมือใหม่และมือเก่าเนี่ยมักจะประสบปัญหาเรื่องของน้ำหนักเกินกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปตีมอนหรือบอทมอนนานๆเนี่ยของที่ drop มาเนี่ยก็จะเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งวัตถุดิบต่างๆ ทั้งของขยะต่างๆนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าของชิ้นไหนเนี่ยมันเป็นของที่สำคัญของที่ควรเก็บไว้นะฮะหรือของชิ้นไหนที่เป็นขยะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับ ซึ่งเช่นกันนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็มีขยะอยู่เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะฮะคือเก็บไว้ในคลังคาฟ้าเนี่ยเพียบเลยนะครับ บางอันก็มีถึง 999 อันเลยนะฮะ คือเราก็ยังจำไม่ได้ว่าเอ๊ะของชิ้นไหนเนี่ยมันมีประโยชน์หรือว่าควรเก็บไว้ขายให้กับพ่อค้าขายให้กับ NPC COC นะฮะ ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าเรามีน้ำหนักเกิน 100% นะครับ ตัวล่อของเราเนี่ยจะเดินช้าแบบนี้นะฮะ แล้วก็โจมตีช้าลงด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับในการเคลียร์ของครับก็คือให้เราเช็คของบริจาคกิลก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ในส่วนของกิลนะครับ แล้วก็เข้าไปที่อีเวนต์นะครับ แล้วก็ดูว่าของที่บริจาคในวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับจะต้องบริจาค Monster Core นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะฮะ แล้วผมก็จำได้ว่าผมมี Monster Core อยู่เยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะมีอยู่ 999 อันนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะเอา Monster Core อันนี้นะครับไปบริจาคให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีบริจาคเลยเนี่ยก็เช็คให้หมดทุกอันเลยนะครับ ว่าอันไหนเนี่ยที่เรามีแล้วนะครับ ก็เอาไปบริจาคก่อนนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือจะขายขยะให้พ่อค้าที่รับซื้อในเมืองพอนเทล่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรับซื้อตั้งร้านกันอยู่ที่เมืองพอนเทล่า Channel ที่1นะฮะ มาดูร้านนี้นะครับเขารับซื้อแอลกอฮอล์อยู่นะครับ แล้วผมก็มีอยู่2ชิ้นนะครับ ก็กดขายให้เลยนะฮะ คือราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีกว่า NPC COC อยู่แล้วนะครับ มันมีกำหนด minimum ขั้นต่ำไว้นะฮะ ก็เลยค่อนข้างการันตีได้ว่าพ่อค้าที่รับซื้อของภายในเมืองเนี่ยราคาไม่ได้แบบถูกกว่า NPC ทั่วไปแน่นอนนะครับ ก็พยายามเช็คหลายๆร้านก่อนนะครับ แล้วค่อยมาขายนะครับ เพราะบางร้านก็รับแพง บางร้านก็รับถูกนะครับ เนี่ยอย่างร้านเนี้ยรับแอลกอฮอล์600นะครับ เมื่อกี้ผมขายไปแล้ว500นะฮะ แล้วก็ร้านเนี้ยเขารับซื้อพวกเหยื่อตกปลาด้วยนะครับ เผื่อใครบางคนไม่รู้นะฮะ ไอของพวกนี้เนี่ยเป็นเหยื่อตกปลานะครับ ซึ่งถ้าเราไปซื้อ NPC เนี่ยราคาแบบหลายพันมากเลยนะครับ แล้วเขารับซื้อเนี่ยถูกมากเลยนะฮะ ก็คิดก่อนนะครับว่าไอเหยื่อตกปลาพวกนี้เราจะเป็นต้องใช้หรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ขายให้กับพ่อค้าได้นะครับ อย่างที่ 3 ก็คือขายขยะให้กับ NPC COC Merchant นะครับ อย่าเพิ่งไปขายให้กับ NPC ทั่วไปนะครับ ให้มาขายขยะให้กับ NPC คนนี้ก่อนนะครับ ก็สามารถพิจารณาขายได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมมองว่าไอตัว Red Blood กับหินสีเขียวอันนี้นะครับ จริงๆแล้วพ่อค้าเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับทำซองธนูธาตุในอนาคตนะครับ รวมถึงทำใบธาตุในอนาคตด้วยนะฮะ คือในช่วงนี้เลเวลในการ craft ของพ่อค้าเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะนะครับ ก็เลยยังไม่ได้มีคนมารับซื้อมากมายนะฮะ ก็เลยขาย NPC ไปก่อนนะครับ แล้วก็ขายขยะอื่นๆออกไปนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เกะกะในคลังของเรานะครับ อย่างที่4นะครับก็คือเราจะขายขยะส่วนที่เหลือเนี่ยให้กับ NPC ทั่วไปนะครับ ก็ลองมาขายขยะให้กับ NPC ที่ขายยาในเมืองพอนเทล่านะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะขายขยะพวกที่มีเยอะๆมากๆเลย อย่างเช่นของที่มี 999 ชิ้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีขยะทั่วๆไปที่เรา drop ผ่านจากการทำ quest มานะครับ ก็จะผ่านการตีมอนตัวนั้นตัวนี้มาหลายตัวนะครับ ก็ทยอยขายไปได้นะครับ ซึ่งไม่ต้องแบบถึงขั้นงกว่าเอ้ยบางอันเนี่ยอาจจะได้เอาไปทำส่ง quest COC ได้หรือบางอันเอาไปส่ง quest guild ได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะ คือเราไม่รู้จริงๆนะครับ ก็กดขายไปก่อนเลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะฮะ ขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ขยะเนี่ยจะอยู่บริเวณล่างๆในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยขยะที่สามารถขายได้ในตลาดกลางเนี่ยก็จะอยู่บนๆของทั้งหมดนะฮะ ไม่ค่อยจะอยู่บริเวณล่างๆเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นพวกขยะบอสจากดันนะครับ อย่างเช่นพวกหนวดแมงทองนะครับ หรือว่าห่วงโจรสลัดนะฮะจะอยู่ล่างๆเหมือนกันนะครับ บางทีรูปมันซ้ำๆกันด้วยก็ต้องระวังด้วยนะครับ ในส่วนของน้ำหนักที่เกินเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเราด้วยนะครับ ก็คือถ้าน้ำหนักเกิน 50% ขึ้นไปนะครับ HP กับ SP เนี่ยจะไม่ฟื้นตามปกตินะครับ รวมถึงเมื่อน้ำหนักเกิน 75% ขึ้นไปเนี่ยเราจะโดน penalty ในเรื่องของ Final ASPD ลดลงด้วยนะครับ รวมถึงระยะเวลา cooldown จากการไล่ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างเช่นในคลิปนี้นะครับผมน้ำหนักเกิน 75% นะครับผมก็โดน Final ASPD เนี่ยลดลง 75% เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวละครของเราเนี่ยจะมี action ในการใช้ skill หรือว่าโจมตีเนี่ยช้าลงเยอะมากๆนะครับ อย่างที่ 5 ก็คือการฝากคลังไว้ที่คาฟานะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่าอันไหนมันมีประโยชน์หรือว่าอันไหนมันไม่มีประโยชน์นะครับ แต่เรามองว่าชิ้นนี้มันนานๆจะ drop สักทีนะครับ ก็ฝากคลังไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าบางอย่างเนี่ยที่มีจำนวนเยอะมากๆเนี่ยแล้วมันเก็บไว้ที่ตัวเราเนี่ยแล้วมันก็หนักใช่ไหมครับ เราก็เลยเอาไปฝากคาฟาไว้นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือซื้อใบเพิ่มน้ำหนักนะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อใบเพิ่มน้ำหนักอันนี้ได้ที่เมืองอัลเบอร์ตานะครับ จะมีพ่อค้าที่เป็นพ่อค้าคริสตัลเนี่ยขายอยู่ในเมืองนะครับ ก็จะเป็นพ่อค้าคนนี้นะครับ พ่อค้าคนนี้ที่ขายพวกหินเจาะรู หินรี status แล้วก็ที่รี skill นะฮะ พ่อค้าคนเดียวกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นยิมพานะครับ ราคา 20,000 เพชรชมพูนะฮะ อันนี้ก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับ แต่ว่าได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าคุ้มไหมก็ต้องลองพิจารณาเอานะครับ ส่วนใครมองว่ายิมพานี่มันแพงเกินไปนะครับ ก็ลองพิจารณาในส่วนของใบเพิ่มช่องในคลังนะครับ ก็คือ Warehouse Expansion Voucher นะครับ ราคาก็จะเหลือแค่ 10,000 นะครับ แต่ว่าเราได้ช่องในคลังเพิ่มขึ้นอีก 1 ช่องนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นคลิปในการพิจารณาบริหารขยะที่เรา drop ได้จาก monster นะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม ROX Next Generation นะครับ สวัสดีครับ